มาดูเข้ามาอ่านก่อนได้นะคะจิตวิทยาพัฒนาตนเองอยู่ด้านนี้เลยนะคะ หนังสือสำหรับคนเก่งนะคะ
จบไปแล้วนะคะสวยงามสำหรับการแสดงชุดฟ้อนผีหลอกค่ะจากน้อง
สมาคมผู้จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายแห่งประเทศไทยครับ เรามีนโยบาย ที่เราเชื่อมั่นว่าหนังสือเนี่ยถ้าสื่อส่งถึงมือคน
ซึ่งเป็นโครงการของมูลนิธิหนึ่งอ่านล้านตื่นนะคะ เป็นโครงการที่น่าสนใจ เพราะว่าไม่ได้เป็นการแค่บริจาคหนังสือให้นะคะ แต่ว่าเป็นค่ะวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาในร่วมกิจกรรมในการมอบทุนในการจัดซื้อหนังสือในโครงการหนังสือตรงใจนะคะ ของมูลนิธิหนึ่งอ่านล้านตื่นให้กับโรงเรียนต่างๆ
หน่อยนะคะ อันหนึ่งสองสามเย้ เด็กๆยิ้มเห็นฟันได้นะคะ
ยิ้มคุณครูคนหนึ่งคุณครูอยู่นะ ช่วยดูหน่อย แป๊บหนึ่งลูกเลือกไว้เลือกไว้เลยมีวิดีโอลูกเลือกไว้เลยครับเลือกไว้เลย
ลองทำแบบทดสอบฟรีได้นะคะ ทำข้อสอบข้อม.1ข้อม.4สอบถามได้นะคะ ลองทำแบบทดสอบไหม
โอเคครับคุณครูครับ เดี๋ยวนะ น้องคนนี้อยู่ข้าง
ได้มีการได้
น้องผู้ชายช่วยชี้หน่อยลูกช่วยครูชี้หน่อย หลังน้องผู้หญิงครับ อยู่แล้วก็โผล่ครูมาช่วยเลือกครูโผล่มาช่วยเลือกสามคนปรึกษากันนิดนึงครับว่าเล่มนี้ดีไหม น้องผู้ชายอย่าบังลูกน้องผู้ชายถอยหลังนิดนึงแล้วชิดเพื่อนโอเค หันไปคุยกับครูหน่อยลูก ครูช่วยเลือกครับ ค้างไว้นะ ช่วยเลือกน้องผู้ชาย